ตอนที่ 12 เส้นโลหิต9ทมิฬ ณ ตำหนักตระกูลเย่ ภายในห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นสมุนไพรที่ตั้งอยู่มุมห้อง นายน้อยท่านคงดีใจอย่างมากกับเรื่องในคฤหาสน์ดวงดาว เจ้าสำนักหวังผู้ซึ่งแม้แต่นายท่านยังไม่สามารถรับมือได้ แต่ก็เสียท่าให้กับนายน้อย ลู่เอ๋อกล่าวขึ้นขณะกำลังใช้พัดรูปใบไม้พัดอยู่ อ่างน้ำสมุนไพรที่เย่หยวนแช่นั้นมีขนาดมหึมา มันตั้งอยู่บนกองไฟที่ลู่เอ๋อกำลังพัดอยู่ วันนี้ที่คฤหาสน์ดวงดาวหวังตงไห่ได้รักษาหลิวอันจนถึงแก่ความตายนั้นทำให้ทุกคนตกตะลึงเป็นอย่างมาก นี่ถือเป็นข่าวใหญ่ที่ว่าคฤหาสน์ดวงดาวผู้มักโอ้อวดว่าตนคืออันดับหนึ่งแห่งรัฐฉินเสมอ แต่ในวันนี้ได้มีใครบางคนก้าวเท้าเข้าประตูแห่งนี้เพื่อมาตบหน้าพวกเขา ไม่ว่าผิวหน้าของหวังตงไห่จะหนาเพียงใด แต่ในท้ายที่สุดก็ถูกทำลายอย่างย่อยยับ หลังจากการตายของหลิวอันหวังตงไห่ก็ตัดสินใจปิดร้านในวันนั้นพร้อมกับไล่ทุกคนออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงความลำบากใจเช่นนี้ ทุกคนในตอนนี้ได้รู้เรื่องของเขา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ทราบว่ามันคือยาพิษทะลวงลำไส้ แต่พวกเขาก็พอจะเดาได้ว่ามันคือโอสถที่เย่หยวนหลอมขึ้น ทุกคนต่างรู้สึกว่าผืนแผ่นดินแห่งนี้ช่างเปลี่ยนไปไวนัก ก่อนหน้านี้เย่หยวนยังเป็นแค่สวะไร้ค่าคนหนึ่ง แต่ในตอนนี้เขาสามารถล้มเซียนโอสถแห่งยุคได้อย่างราบคาบ ทุกคนต่างรู้ว่าเมื่อวานนี้เย่หยวนกำลังจะตายเพราะพิษแท้ๆหรือว่าแท้ที่จริงแล้วยาพิษนั้นจะเป็นโอสถวิเศษกันแน่ แน่นอนว่าก็ยังมีอีกบางกลุ่มที่ไม่เชื่อว่าเย่หยวนจะลงมือทำด้วยตนเอง แต่เชื่อว่าผู้อยู่เบื้องหลังคือเย่ฮาน เพื่อต้องการจะล้มคฤหาสน์ดวงดาวเขาจึงยืมมือของลูกชายในการทำให้แผนสำเร็จ แต่เมื่อคิดดีๆแล้วสำหรับเรื่องนี้กลับทำให้พวกเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เลย หากเย่ฮานมีความสามารถขนาดที่จะล้มได้จริงๆ พวกเขาคงไม่สู้กันยาวนานขนาดนี้หรอก การแข่งขันระหว่างสองตระกูลคงไม่ยาวนานแบบนี้แน่นอน ฉะนั้นข้อสันนิษฐานนี้จึงตกไป แต่ทฤษฎีนี้ก็ยังคงเป็นข้อถกเถียงกันในโรงเตี๊ยมเมื่อผู้คนมาพบปะกันภายในรัฐฉิน แต่เดิมเย่หยวนก็เป็นที่รู้จักของผู้คนอยู่แล้ว และตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเขายิ่งดังเข้าไปใหญ่ 555 เป็นการเอาคืนนี่สนุกจริงๆ แม้เหตุการณ์ในวันนี้จะส่งผลอย่างมากต่อคฤหาสน์ดวงดาว แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงขนาดนั้น เจ้าสองพ่อลูกตระกูลหวังจะต้องมาแก้แค้นในไม่ช้าก็เร็ว เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะทำให้พวกนั้นรู้ว่าการเอาคืนที่แท้จริงเป็นเช่นไร เสียงอันเยือกเย็นของเย่หยวนดังขึ้นในทันใดเมื่อกล่าวถึงพวกเขา หลังจากที่ได้ร่างกายนี้มาฉิงหยุนซียังมีหน้าที่จักต้องแก้แค้นให้แก่พ่อของเขาและยังต้องช่วยกำจัดตระกูลคู่อริรายนี้อีกด้วย นอกจากนี้การกระทำของคู่พ่อลูกตระกูลหวังมันก็ทำให้เขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก ในตอนนี้ความแข็งแกร่งของเย่หยวนยังอ่อนแอเกินไป อย่างมากก็ทำได้แค่ก่อกวนหวังตงไห่เล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น ในอนาคตเมื่อเขาแข็งแกร่งพอเขาจะกำจัดพ่อลูกคู่นี้ทิ้งซะ ถ้าสำหรับคนอื่นอาจเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับเย่หยวนนั้นสองพ่อลูกตระกูลหวังก็เป็นแค่เพียงเศษฝุ่นบนเส้นทางแห่งการแก้แค้นที่แสนไร้ค่า เพียงว่าเขาจะต้องใช้เวลานิดหน่อย นั้นสินายน้อยหวังตงไห่คงโกรธแค้นท่านอย่างมากและต้องมาแก้แค้นในสักวันหนึ่ง ดังนั้นนายน้อย ท่านจะต้องฝึกปรือให้หนักและข้าก็เชื่อว่าท่านต้องทำได้แน่นอน ลู่เอ๋อศรัทธาในตัวเย่หยวนอย่างไร้ข้อกังขาใดๆ ฮ่าฮ่านายน้อยของเจ้าจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน โอ้ ใช่แล้วลู่เอ๋อดูทรงเจ้าแล้วก็ไม่เลวเลยไฉนไม่มาลองฝึกศิลปะการต่อสู้ดูล่ะ หลังจากที่อยู่ในห้องมาตลอดทั้งวัน จนในที่สุดก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันกับลู่เอ๋อ และในที่สุดเขาก็ค้นพบว่าพลังปราณในร่างกายของลู่เอ๋อนั้นแทบไม่มีเลย หรือเรียกอีกอย่างว่าลู่เอ๋อเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็ได้ แต่เย่หยวนยังคงรู้สึกได้ถึงพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมที่เร้นแฝงอยู่ในตัวลู่เอ๋อ เมื่อนางได้ยินคำถามของเย่หยวนการแสดงออกของนางก็ดูเศร้าสร้อยลงทันที นายท่านเคยกล่าวว่าลู่เอ๋อมีเส้นโลหิตเก้าทมิฬอยู่ภายในร่างกายและไม่สามารถฝึกฝนได้ มิเช่นนั้นหากข้าก้าวข้ามขีดจำกัดไปยังอาณาจักรที่สูงขึ้นในอนาคต ลู่เอ๋อจะตายทันที เส้นโลหิตเก้าทมิฬ เย่หยวนถามซ้ำอีกทีเพื่อความแน่ใจ ก่อนที่จะคว้าข้อมือของนางมาทันที ตอนนี้มือของนางถูกเย่หยวนกุมไว้อยู่ จึงทำให้หัวใจนางเต้นแรงจนไม่เป็นจังหวะพร้อมกับใบหน้าของนางได้เปลี่ยนเป็นสีแดงทันที ในหัวของนางไม่ต้องการอะไรมากไปก็ว่าการได้อยู่กับนายน้อยของนางแบบนี้ไปนานๆก็พอแล้ว เย่ฮานตระหนักดีถึงอนาคตของลูกตนดี เขาจึงไม่ได้หวังอะไรในตัวลูกชายเขานัก ทว่าตั้งแต่ที่ลูกของเขาโดนวางยาพิษในครั้งนั้น ทุกสิ่งอย่างก็เปลี่ยนไปลูกของตนมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และยังกลายเป็นคนที่คอยห่วงใยคนรอบข้าง เย่หยวนได้จับชีพจรตรงข้อมือลู่เอ๋อสักพักหนึ่งจนคิ้วของเขาได้กระตุกขึ้น พร้อมกับค่อยๆคอลายมือออกจากนางแช่มช้า นายน้อยทั้งนายท่านและนายหญิงต่างปฏิบัติต่อลู่เอ๋อเฉกเช่นลูกสาวคนหนึ่งของพวกท่าน ถ้าลู่เอ๋อสามารถฝึกฝนได้พวกท่านคงสอนข้าไปนานแล้ว ที่ลู่เอ๋อพูดแบบนี้ออกไปเพราะกลัวว่าเย่หยวนจะเข้าใจเย่ฮานในเรื่องนี้ผิดไป เย่หยวนค่อยๆวางมือลู่เอ๋อลงพร้อมยิ้มให้ ลู่เอ๋อผู้ไร้เดียงสาของข้าเจ้าคิดมากเกินไปแล้ว แน่นอนพ่อข้าไม่โกหกเจ้าแต่เขาก็วินิจฉัยเจ้าพลาดไปลู่เอ๋อ บอกนายน้อยของเจ้ามาสิว่าเจ้าอยากฝึกฝนศิลปะการต่อสู้หรือไม่ แน่นอนสินายน้อย ลู่เอ๋อกล่าวตอบโดยไม่คิดเลย ดี ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เจ้าจะต้องฝึกฝนร่วมกับข้าข้าจะสอนวรยุทธ์บ่มเพาะพลังที่เหมาะกับความสามารถเจ้า และยังเป็นวรยุทธ์ที่หาฝึกไม่ได้จากรัฐเล็กๆอีกด้วย เย่หยวนพูดออกมาด้วยความตื่นเต้นนายน้อยท่านพูดจริงเหรอ เมื่อลู่เอ๋อได้ฟังดังนั้นนางก็ดีใจอย่างมาก แต่ก่อนที่จะพูดอะไรไปมากกว่านั้น จู่ๆนางก็กลับมาเศร้าสร้อยอีกครั้ง นายน้อยไม่ต้องมาพูดปลอบลู่เอ๋อหรอก แม้นายท่านเป็นถึงเซียนโอสถก็ยังบอกว่าไม่มีทางเลย ดังนั้นลู่เอ๋อจะฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ได้อย่างไร แม้ว่าลู่เอ๋ออยากจะฝึกฝนแค่ไหน แต่ลู่เอ๋อก็ไม่อยากตาย ลู่เอ๋อยังอยากดูแลและอยู่เคียงข้างนายน้อยแบบนี้ต่อไป ความรู้สึกของนางได้ถูกส่งผ่านมายังหัวใจเย่หยวนโดยตรง เขาจึงยกมือและลูบศีรษะของลู่เอ๋อเบาๆและยิ้มให้ ทำไมนายน้อยของเจ้าจะต้องโกหกล่ะ พลังปราณในร่างกายเจ้าเป็นอะไรที่แตกต่างแต่พิเศษ แม้เส้นโลหิตเก้าทมิฬของเจ้าจะไม่สมบูรณ์ แต่ก็นับว่าหายากมากในการมีเส้นโลหิตเก้าทมิฬในร่างกายแบบนี้ ร่างกายนี้ไม่เพียงแค่สามารถเพาะปลูกพลังได้ ไม่ทางกลับกัน หากเพาะปลูกพลังในร่างกายนี้มันจะยิ่งทำให้พลังปราณของเจ้าก้าวล้ำกว่าผู้อื่นมาก หากสำนักอื่นๆรู้เขา พวกเขาจะต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงตัวเจ้ากันเลยทีเดียว มิใช่ว่าเย่ฮานไม่ต้องการให้ลู่เอ๋อฝึกฝน แต่เป็นเพราะความรู้ของเย่ฮานนั้นไม่สามารถเทียบกับเย่หยวนได้เลย และในความเป็นจริงเส้นโลหิตเก้าทมิฬนั้นเป็นตัวแปรสำคัญในการฝึกวรยุทธ์ นอกจากนี้คนที่มีมันเรียกได้ว่าน้อยมาก เส้นโลหิตเก้าทมิฬที่เย่หยวนรู้จักมันแตกต่างจากที่เย่ฮานเข้าใจโดยสิ้นเชิง การที่ในร่างกายมนุษย์ได้มีเส้นโลหิตเก้าทมิฬอยู่ในร่างกายไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นจะฝึกฝนไม่ได้ แต่เป็นเพราะพลังปราณชนิดนี้จะต้องอาศัยวรยุทธ์เฉพาะทางในการบ่มเพาะและเนื่องด้วยสภาพภูมิศาสตร์ที่อาศัยกันอยู่นั้นขาดแคลนทรัพยากรต่างๆที่จำเป็นอย่างมาก ดังนั้นคนในแถบนี้จึงไม่มีใครที่มีเส้นโลหิตเก้าทมิฬสามารถเพาะปลูกพลังได้เลยสักคน หากปราศจากวรยุทธการเพาะปลูกที่เหมาะสม เส้นโลหิตเก้าทมิฬก็เป็นเพียงพลังปราดขยะชิ้นหนึ่งเท่านั้น แท้จริงแล้วร่างกายของผู้มีเส้นโลหิตเก้าทมิฬมันจะจุติบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และบังเอิญว่าในความทรงจำของเย่หยวนก็ยังมีวรยุทธ์ที่เหมาะสมกับลู่เอ๋ออยู่ มันคือวรยุทธการบ่มเพาะของจอมราชันเหมัน เพราะภายในกายจอมราชันเหมันก็มีเส้นโลหิตเก้าทมิฬเหมือนกับลู่เอ๋อเช่นกัน ในขณะนี้ลู่เอ๋อมองอย่างไม่เชื่อเท่าไหร่ นายน้อย สิ่งที่ท่านกล่าวไปเป็นความจริงอย่างนั้นหรือ ท่านไม่ได้โกหกลู่เอ๋อใช่ไหม แน่นอนเส้นโลหิตเก้าทมิฬเป็นสิ่งที่หายากยิ่ง และหากมีวรยุทธ์ที่เหมาะสมกับมันมันจะยิ่งทวีความเร็วในการพัฒนาขึ้นไปอีก ข้าจะสอนวรยุทธ์ปราณเหมันลวงสวรรค์ และหากนำมาผนวกเข้ากับความเฉลียวฉลาดของเจ้า ลู่เอ๋อ ในอนาคตเจ้าจะเหนือยิ่งกว่าข้าซะอีก เย่หยวนกล่าวอย่างนุ่มนวล หลังจากที่ลู่เอ๋อได้ยินดังนั้น สีหน้าของนางก็ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมาในทันที ฮิฮิข้าไม่ได้ต้องการเหนือไปกว่านายน้อยเลยสักนิด ขอเพียงมีพลังมากพอที่จะอยู่เคียงข้างท่านได้ก็พอแล้ว ในอดีต ท่านมักถูกกลั่นแกล้งอยู่บ่อยๆ เพื่อที่จะปกป้องจากคนพวกนั้นได้ ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมลู่เอ๋อถึงอยากจะฝึกฝน แต่ลู่เอ๋อกลัวว่าการที่ท่านมาฝึกให้ข้าแบบนี้ และข้าอาจไม่มีอะไรคืบหน้าเลยลู่เอ๋อกลัวว่าจะเป็นภาระให้นายน้อย เมื่อเย่หยวนรู้ถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของลู่เอ๋อว่านางต้องหารฝึกฝนเพื่อปกป้องตัวเขาเอง เขาก็รู้สึกว่าตนเองช่างอ่อนแอ เย่หยวนได้ปฏิญาณกับตนเองว่าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นภายในระยะเวลาเร็วที่สุด แม้ในชีวิตก่อนหน้าเขาจะไม่สามารถปกป้องคนที่เขารักได้ แต่ในครั้งนี้จะต่างออกไป เอาละลู่เอ๋อของข้าน้ำร้อนได้ที่แล้วเจ้าออกไปก่อนเถอะ ข้าขอเวลาแช่อ่างสมุนไพรนี้สักหน่อย เย่หยวนกล่าว เมื่อลู่เอ๋อได้ยินดังนั้นใบหน้าของนางก็เต็มไปด้วยความสงสัย นายน้อย หากท่านอาบคนเดียวมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้แบบในอดีตอีก ตั้งแต่ตอนนั้นพวกเราก็แช่อ่างสมุนไพรด้วยกันตลอดมิใช่หรือ ทำไมจู่ๆวันนี้ท่านถึงกลายเป็นคนขี้อายไปได้ หัวใจของเย่หยวนเต้นแรงขึ้นขึ้นแท้ที่จริงแล้วเย่หยวนไม่ต้องการให้หญิงสาวมาแช่น้ำร่วมอ่างเดียวกับเขา แต่หากเขายังปฏิเสธอยู่แบบนี้ ลู่เอ๋ออาจจะสงสัยก็เป็นได้ ข้าเข้าใจแล้วงั้น เข้ามาด้วยกันสิ เย่หยวนพูดออกไปอย่างเขินๆ เมื่อลู่เอ๋อได้ยินดังนั้นนางก็ดีใจอย่างมากพร้อมปลดเสื้อผ้าแอร์พรพันออก ตอนที่ 13 การสนทนาระหว่างพ่อลูก ในระหว่างแช่อ่างสมุนไพรครั้งนี้เย่หยวนเขินอายเป็นอย่างมากและพยายามให้ความสนใจกับการดูดซับฤทธิ์สมุนไพรแทนเพื่อขจัดสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย สมุนไพรที่ใช้สำหรับแช่นี้คือสมุนไพรระดับ1และ2เท่านั้นไม่ได้มีฤทธิ์อะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ แต่เย่หยวนก็ยังสามารถสกัดฤทธิ์สมุนไพรเหล่านี้ให้คุ้มประโยชน์สูงสุดของมันได้ คนส่วนใหญ่มักคิดว่ายิ่งสมุนไพรระดับสูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีฤทธิ์ที่ดีต่อร่างกายมากขึ้นเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงเรื่องระดับชั้นกลับไม่ค่อยสำคัญสำหรับเย่หยวนเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นนักสู้หรือนักหลอมโอสถ แต่ทักษะขั้นพื้นฐานย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หากรากฐานยิ่งแน่นเท่าไหร่อนาคตก็จะยิ่งแกร่งขึ้นเท่านั้น ในชีวิตก่อนหน้าฉิงหยุนซีเคยใช้เวลามากกว่า10 ปีในการตั้งหน้าตั้งตาศึกษาสมุนไพรและโอสถที่มีระดับต่ำกว่า3ทั้งสิ้น เวลาที่ผ่านไปนั้นไม่ได้ไร้ค่าอะไรเลย ทักษะพื้นฐานของเขามั่นคงเสถียรเป็นอย่างมากและมากซะจนเป็นที่กล่าวขวัญกันในวงกว้างเลยก็ว่าได้สำหรับเขาที่ได้กลายเป็นจักรพรรดิโอสถภายในระยะเวลาไม่กี่สิบปีได้ นับเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อแล้ว แถมยังเป็นจักรพรรดิโอสถที่อายุน้อยที่สุดอีกด้วย เสาะหาทั่วดินแดนศักดิ์สิทธิ์หากเป็นเรื่องโอสถแล้วก็แทบไม่มีใครสามารถชนะเขาได้เลยนั้นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงถูกยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีโอกาสในการก้าวมารับตำแหน่งจอมเทพโอสถมากที่สุดในรอบแสนปี แท้จริงแล้วเย่หยวนนั้นต้องการที่จะใช้วัตถุดิบชั้นสูงในการหลอมกลั่นโอสถ แต่ในตอนนี้เขายังไม่มีความแข็งแกร่งพอที่จะทำอะไรแบบนั้น เพราะเขายังอ่อนแอเกินไป มิเช่นนั้นเย่หยวนคงไม่ใช้เพียงยาพิษระดับชั้นแค่นั้นในการแก้แค้นคฤหาสน์ดวงดาวแน่นอน นั่นคือขีดจำกัดที่เขาสามารถหลอมได้แล้วในตอนนี้ ซึ่งเพียงเท่านี้แม้แต่หวังตงไห่ก็ไม่สามารถถอนพิษทะลวงเครื่องในได้แล้ว แต่ในตอนนั้นก็มีความเสี่ยงค่อนข้างมากที่หวังตงไห่อาจพลิกสถานการณ์มาได้เปรียบ หากเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับว่าเย่หยวนยกก้อนหินมาทับขาตนเอง และที่จริงแล้วหวังตงไห่ก็เคยได้ยินชื่อพิษทะลวงเครื่องในมาก่อนกัน เว้นแต่เขารู้จักพิษชนิดนี้น้อยเกินไป แต่หากเขารู้มากกว่านี้แล้วก็ ผลของเหตุการณ์คงไม่เป็นแบบนี้แน่ ความแข็งแกร่ง เย่หยวนถอนหายใจลึกๆขณะที่กำลังดูดซับฤทธิ์สมุนไพรเหล่านี้ในอ่างไม้ขนาดยักษ์ ตอนนี้เขาจำเป็นที่จะต้องเร่งพัฒนาความแข็งแกร่งของตน หากไร้ซึ่งพลังก็ไม่สามารถปกป้องคนที่รักได้ ด้วยสภาพในปัจจุบันของเย่หยวนไม่ต้องให้กล่าวถึงเลย อย่าว่าแต่หวังตงไห่ แค่หวังตงหยางเขาก็รับมือไม่ไหวแล้ว เย่หยวนเชื่อว่าหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้ หวังตงไห่คงมองเย่หยวนเป็นลวดหนามในสายตาของเขาแน่นอน และเขาต้องการที่จะกำจัดเย่หยวนโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้ด้วยนิสัยของหวังตงไห่ไม่มีทางถออดใจในแผนการบดขยี้หอโอสถเป็นแน่ ในตอนนี้เขาอาจจะกำลังว่าแผนแก้แค้นอยู่ก็เป็นได้ หากถึงตอนนั้นเขาไม่มีพลังมากพอที่จะต่อกรกับอีกฝ่ายอย่างในวันนี้ มันคงจะสร้างแรงกดดันให้ท่านพ่อเป็นอย่างมากเป็นแน่ นายน้อยนายท่านรออยู่ข้างนอกมาสักพักหนึ่งแล้ว ในขณะที่เย่หยวนกำลังครุ่นคิดต่างๆนานา ลู่เอ๋อที่แช่สมุนไพรเสร็จก่อนได้เข้ามารายงาน ไฉนเจ้าไม่มาบอกข้าให้เร็วกว่านี้ล่ะ ข้าแค่แช่สมุนไพรเองหาต้องเกรงใจไม่มันอาจเป็นเรื่องคอขาดบาดตายก็เป็นได้ ถ้าให้เย่หยวนเดาท่านพ่อคงมาเตือนเรื่องของหวังตงไห่และคงคุยถึงแผนรับมือ ในทีแรกลู่เอ๋อก็จะรีบเข้ามารายงานทันที แต่นายท่านห้ามข้าเอาไว้ เพราะกลัวไปรบกวนนายน้อยลู่เอ๋อขออภัย เมื่อเย่หยวนได้ยินดังนั้นเขาจึงรีบตอบกลับทันทีว่า เจ้าทำดีแล้ว ลู่เอ๋อของข้านายน้อยของเจ้าผิดเองที่พูดแบบนั้น ข้าขอโทษ เจ้าไม่โกรธข้าใช่ไหม เมื่อนางได้ยินนางได้ยิ้มในใจพร้อมตอบกลับว่า ลู่เอ๋อไม่โกรธเลยสักนิดลู่เอ๋อทราบดีว่านายน้อยรักและเคารพนายท่าน นายท่านก็ดูแลข้าดั่งลูกสาวคนหนึ่ง ดังนั้นลู่เอ๋อก็รักและเคารพนายท่านเช่นกัน ดังนั้นทำไมลู่เอ๋อจะต้องโกรธ เย่หยวนรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินคำตอบของนาง ฮ่าฮ่าเจ้าออกไปรอข้างนอกแล้วไปบอกพ่อข้าให้รอสักหน่อย ข้าขอแต่งตัวก่อนสักครู่ ลู่เอ๋อพยักหน้าและเดินออกไป ณห้องหนังสือของเย่ฮานภายในห้องมีเพียงคู่พ่อลูกตระกูลเย่เท่านั้น และพวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ หยวนเอ๋อสิ่งที่เจ้าทำลงไปในวันนี้มันทำให้ข้าสะใจดีจริงๆข้าคิดว่าในตอนนี้ชื่อเสียงหวังตงไห่คงพังพินาศลงไม่น้อย ฮ่าฮ่าฮ่า มันเป็นความแค้นที่สั่งสมมาหลายปีแล้วและเป็นครั้งแรกด้วยที่ข้าเห็นเจ้านั้นมีสีหน้าแบบนี้ หลังจากที่เย่ฮานกล่าวเสร็จเขาพลันระเบิดเสียงหัวเราะลั่นออกมา เห็นได้ชัดว่าช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา หวังตงไห่ข่มขู่ข่มเหงเย่ฮานอยู่ฝ่ายเดียว แต่ในตอนนี้เย่ฮานสามารถหัวเราะได้อย่างสบายใจขึ้นมาก แม้เย่ฮานจะทนมาตลอดแต่วันนี้ความคับแค้นทั้งหมดภายในใจเสมือนถูกระบายออกมา ถึงแม้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าตงไห่ในตอนนั้นจะไม่ใช่เขา แต่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นการต่อสู้ระหว่างลูกของพวกเขามากกว่า เมื่อเขาเห็นพ่อของเขาระเบิดเสียงหัวเราะออกมาขนาดนี้ มันก็ทำให้เขารู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ท่านพ่อควรขอบคุณท่านเซียนที่เข้าฝันข้า เขาได้มาเข้าฝันพร้อมกับกล่าวว่า ข้าจะทำให้หวังตงไห่ได้รับผลกรรมที่ทำไว้เอง ดังนั้นทุกอย่างที่สำเร็จได้ไม่ใช่เพราะลูกชายคนนี้ แต่เป็นท่านเซียนต่างหาก เย่ฮานโบกมือไปมาพร้อมหัวเราะ เจ้าไม่ต้องถ่อมตนขนาดนี้ก็ได้ ข้าภูมิใจจริงๆที่เจ้าได้แสดงความสามารถในวันนี้ แต่ข้าก็ต้องขอเตือนเจ้าเสียหน่อย หวังตงไห่เป็นคนที่ร้ายกาจมากเจ้านั้นคงยิ่งร้ายกาจขึ้นหลังเจอกับเหตุการณ์ในวันนี้ แต่ข้าก็ยังคงรับประกันความปลอดภัยของเจ้าได้ หากเจ้าอยู่ที่ตำหนักตระกูลเย่ของเรา แต่เมื่อเจ้ากลับไปยังสำนักตันอู่ อำนาจพ่อเจ้าเองก็ไม่สามารถคุ้มครองเจ้าได้เช่นกัน ดังนั้นในตอนนี้เจ้าไม่ควรกลับไปยังสำนักตันอู่เด็ดขาด เจ้าจะต้องอยู่แต่ในตำหนักของเราเข้าใจหรือไม่ เย่หยวนถอนหายใจเสียงยาวไม่น่าแปลกเลยว่าทำไมเย่หยวนคนเก่าถึงได้เอาแต่ใจและเกเรแบบนี้ นั้นเป็นเพราะความเอาใจลูกที่มากเกินไปของเย่ฮาน เย่หยวนไม่อยากเป็นดั่งนกน้อยในกรงทองแบบนั้น และสำนักตันอู่ก็เป็นจุดหมายต่อไปที่เขาต้องไป ท่านพ่อ ข้าจะต้องกลับไปยังสำนักตันอู่ แม้ว่าข้าจะไม่ซ่อนตัวอยู่ในตำหนักตลอดไป แต่ข้าคงต้องซ่อนตัวสักระยะหนึ่งเสียก่อน แต่การที่ท่านจะให้ข้าซ่อนตัวตลอดไป ข้าคงไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ แม้ท่านจะนำอาจารย์มาสอนข้าในตำหนักโดยไม่ให้ออกไปไหน แต่การที่ไม่ให้ข้าออกไปไหนแบบนั้น ข้าก็ไม่มีวันเก่งกาจได้เลย ท่านไม่คิดเช่นนั้นหรือ สำหรับเย่หยวนหวังตงไห่ไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลยแม้แต่น้อย ถ้าแค่หวังตงไห่ยังกำราบไม่ได้ เรื่องที่เขาจะไปแก้แค้นบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย การที่กลับไปยังสำนักตันอู่ มันคือโอกาสทองของเขาที่จะเจอผู้มีพรสวรรค์มากมายในนั้น คนพวกนั้นจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น หากไม่เคยเผชิญหน้ากับปัญหาเลย ก็ไม่มีวันแกร่งขึ้น ดังบุปผาเลี้ยงในตำหนักเรือนจะไม่มีวันแกร่งกล้ากว่าบุปผาที่พยายามเติบโตตามข้างทางเสมอ ในชีวิตก่อนหน้าถิงหยุนซีเป็นดังบุปผาเลี้ยง แม้ดินแดนที่เขากำเนิดมาจะมียอมฝีมือมากมาย แต่ประสบการณ์การต่อสู้จริงนั้นกลับมีน้อยมาก ดังนั้นในชีวิตนี้เขาจะต้องจริงจังกับการฝึกมากกว่าชีวิตก่อนหลายสิบเท่าทวี นี่เจ้า หยวนเอ๋อข้าก็ผิดเองที่ห่วงเจ้าเกินไปข้าในฐานะผู้เป็นพ่อของเจ้า ข้าก็อยากปกป้องเจ้าเท่าที่กำลังข้าไหว เจ้าจะต้องระวังโลกภายนอกให้มาก เจ้าก็อย่าดื้ออย่าซน หากเกิดปัญหาขึ้นให้รีบกลับมาหาข้าทันที และเมื่อถึงตอนนั้นขอให้ข้าผู้เป็นพ่อได้ช่วยเจ้าเถิด อย่าพยายามฝืนอย่างตอนที่เจ้ากินยาพิษอีกล่ะ ข้าไม่อยากรับข่าวร้ายอะไรแบบนั้นอีกแล้ว สบายใจได้ท่านพ่อเพราะข้าก็ยังปลอดภัยดีและในอนาคตก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรข้าได้อีกต่อไป เย่หยวนได้พูดขึ้นด้วยแววตาที่เชื่อมั่นในตนเองอย่างแรงกล้า เมื่อเย่ฮานเห็นดังนั้นเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าณตอนนี้ลูกเขาได้โตขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้ว ต้องอย่างนี้สิ ลูกข้า ตั้งแต่บัดนี้พวกเราทั้งสองยังต้องกลัวใครอีก ก็ไอ้แค่หวังตงไห่อย่างนั้นหรือ ในภายภาคหน้าข้าจะให้หวังตงไห่อยู่ภายใต้ฝ่าเท้าของพวกเรา ด้วยความสามารถและความคิดของลูกชายตนในตอนนี้ทำให้เย่ฮานรู้สึกมั่นใจขึ้นอย่างมาก เย่หยวนเค้นหัวเราะเงียบภายในใจ เขาตระหนักดีถึงขีดกำจัดของพ่อของตน และพ่อคนนี้อาจเหนือกว่าหวังตงไห่ได้ก็จริง แต่เขาไม่มีทางเหยียบหวังตงไห่ได้มิดแน่นอน หากอยู่ในสถานการณ์ตอนที่ไม่มีเย่หยวน แต่กลับกัน ในตอนที่เย่หยวนยังอยู่เย่ฮานสามารถทำให้หวังตงไห่อยู่ใต้เท้าของเขาได้อย่างแน่นอน ขณะที่เย่หยวนกำลังจะเดินจากไปเย่ฮานก็ได้ทักถามอะไรบางอย่างออกมา นี่เจ้า วันนี้เจ้ากินอะไรเข้าไปหรือ ข้ารู้สึกได้ว่า ตอนนี้เจ้ามีพลังปราณสูงกว่าปกติ น่าจะสูงกว่าอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำ แถมเจ้าหลอมโอสถระดับสูงได้อย่างไร เย่หยวนรู้นิสัยท่านพ่อดีว่าพ่อของเขานั้นเป็นพวกคลั่งไคล้ในเรื่องโอสถ เมื่อเขาเผชิญกับปัญหาเขามักจะสนใจแต่ปัญหาตรงหน้าเท่านั้นโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างใดๆเลย เห็นได้ชัดเลยว่าปัญหานี้มันได้คาใจอยู่ตลอดทั้งวัน ในความคิดของเขาเขาคิดว่ายาพิษที่เย่หยวนใช้ท้าทายหวังตงไห่จนหมดหนทางรักษา มันคือยาพิษระดับ3แต่ว่าลูกชายเขาอยู่เพียงอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ลูกชายเขาจะหลอมโอสถระดับนี้ขึ้นมาได้ หากอยู่ในอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับหนึ่งแค่หลอมโอสถระดับสองยังแทบเป็นไปไม่ได้เลย โอสถระดับสามยิ่งไม่ต้องพูดถึง ทางด้านเย่หยวนก็ไม่คิดจะปิดบังอะไรกับพ่อของเขา เขาจึงตอบกลับว่า ท่านพ่อ ยาพิษนั้นมีชื่อว่ายาพิษทะลวงเครื่องในแอละมันก็มิใช่ยาพิษชั้นสูงแต่อย่างใด มันเป็นเพียงยาพิษระดับหนึ่งเท่านั้น ท่านก็รู้อยู่แล้วว่า ข้ามีขีดจำกัดถึงแค่ไหน เย่ฮานยิ้มทื่อแข็งพลางแข็งค้างไปครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยอุทานขึ้นด้วยความตกใจ ยาพิษระดับหนึ่ง เป็นไปได้อย่างไร หากลูกชายของเขาไม่พูดออกมาเองเขาก็ไม่มีทางเชื่อว่านั่นจะเป็นเพียงยาพิษระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งจริงหรือ เย่ฮานกลืนน้ำลายอึกใหญ่ด้วยความหวั่นเกรง เขาไม่อยากเชื่อเลยว่านี่จะเป็นความจริง ยาพิษระดับหนึ่งสามารถทำได้ขนาดนี้เชียวหรือ เย่หยวนได้หยิบพู่กันและกระดาษมา จากนั้นก็เขียนสูตรยาพิษทะลวงเครื่องในลงไป รวมถึงวิธีสกัดพิษอีกด้วยเมื่อเขาเขียนเสร็จเขาก็นำไปให้พ่อของเขาดู เย่ฮานได้รับสูตรยาพิษชนิดนี้และพยายามทำความเข้าใจอย่างละเอียด ทันทีที่เห็นสีหน้าที่ตึงเครียดของพ่อ เขาก็รู้ทันทีว่า ใน2-3 วันนี้เขาคงไม่ได้เห็นหน้าพ่อแน่นอน ตอนที่ 14 โอสถทลายลมปราณ วันรุ่งขึ้นเย่หยวนไปยังหอโอสถอีกครั้ง เย่หยวนรู้สึกได้ว่าสายตาของคนที่อยู่ในหอโอสถมองเขาต่างไปจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิง ทุกคนล้วนมองไปยังนายน้อยเย่ด้วยความชื่นชม เขาเคยเห็นสายตาที่มองเขาด้วยความชื่นชมมานับไม่ถ้วนจากชีวิตก่อนหน้า เย่หยวนจึงไม่ค่อยสนใจกับสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่ ที่วันนี้เขามายังหอโอสถก็เพื่อมาเอาสมุนไพรต่างๆเพื่อนำไปเสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่ตนเองให้เร็วที่สุด โดยการใช้โอสถเป็นตัวกระตุ้น เนื่องจากภายในร่างนี้มีจิตวิญญาณของจักรพรรดิโอสถสิงสู่อยู่ จึงไม่มีทางเลยว่าเขาจะเลือกสรรสมุนไพรไม่เป็น ในตอนนี้เขาได้มีสูตรโอสถอยู่ในใจแล้ว แต่โอสถที่เขาสามารถปรุงได้นั้นมีน้อยเกินไป เขาสามารถหลอมโอสถได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้น ยังดีที่มีความทรงจำและทักษะของจักรพรรดิโอสถดังการอดีตอยู่ในร่าง มิเช่นนั้น แค่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับหนึ่งอย่างเดียวคงทำได้เพียงเศษโอสถเท่านั้น เขาใช้เวลาเกือบทั้งคืนในการค้นหาสูตรโอสถระดับหนึ่งที่เหมาะสมกับตัวเย่หยวนมากที่สุด และเขาก็นึกออกว่าในบรรดายาระดับหนึ่ง มีโอสถชนิดหนึ่งนามว่าโอสถทลายลมปราณอยู่และโอสถชนิดนี้ก็เหมาะสมกับเขาในตอนนี้ที่สุดแล้ว โอสถทลายลมปราณเป็นโอสถที่มีไว้ทลายขีดจำกัดของพลังปราณ และยังมีไว้บำรุงและเสริมสร้างความแข็งแกร่งอีกด้วย มันเป็นโอสถระดับหนึ่งที่สามารถเพิ่มพลังปราณ ทั้งยังช่วยในการบ่มเพาะพลังเป็นอย่างดี แต่ก็ยังมีโอสถอีกหนึ่งตัวที่ผู้คนต่างนิยมกันอย่างมากก็คือ โอสถทลายแก่นแท้แห่งปราณ แต่หากคนธรรมดากินยาชนิดนี้เข้าไปเป็นปริมาณมาก แทนที่จะเพิ่มพลังปราณกลับกัน มันกลับสร้างความเจ็บปวดต่อร่างกายอย่างมากแทน โอสถทลายแก่นแท้แห่งปราณเป็นเพียงโอสถชนิดเดียว ที่หากกินเข้าไปมันจะช่วยย่นระยะเวลาการฝึกฝนได้หลายเดือนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าการก้าวขึ้นสู่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับ9มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยแต่อย่างไรก็ตาม การตามหายาทลายแก่นแท้แห่งปราณนั้นยากพอๆกับการตามหาขนนกวิหกอมตะอย่างไงอย่างนั้น เฉพาะแค่ตระกูลราชวงศ์และลูกหลานของขุนนางชั้นสูงเท่านั้นที่จะสามารถหามาใช้ได้ แต่โอสถทลายลมปราณเป็นโอสถที่ได้รับการต่อยอดจากยาทลายแก่นแท้แห่งปราณอีกทีหนึ่ง เรียกได้ว่า โอสถตัวนี้มีฤทธิ์ที่เหนือกว่ายาทลายแก่นแท้แห่งปราณอยู่หลายเท่า ดังนั้นมันจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะที่สุดแล้วสำหรับเย่หยวน เพื่อเสริมสร้างพลังปราณของเขาเป็นการด่วน แน่นอนว่าเย่หยวนในปัจจุบันมีสูตรโอสถระดับสูงจนผู้คนตะลึงอีกมากมาย หากเขาได้กินโอสถเหล่านี้เขาไป เขาจะแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังอ่อนแอเกินไปที่จะหลอมสร้างขึ้นมา นายน้อยเย่ที่ท่านมาวันนี้ก็เพื่อเอาสมุนไพรกระมัง เมื่อผู้คุมหอโอสถเห็นเย่หยวนเขาก็เดินมาทักเย่หยวนด้วยสีหน้ายิ้มแย้มในทันที ซึ่งแตกต่างจากเมื่อวานลิบลับ เย่หยวนตอบกลับพร้อมรอยยิ้มเล็กน้อยพูดว่า ถูกต้องนี่เป็นสมุนไพรที่ข้าต้องการ ช่วยเตรียมให้ข้าอย่างละ3ชุด เย่หยวนส่งรายชื่อสมุนไพรให้ผู้คุมหอในทันที มันเป็นรายชื่อสมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบในการหลอมโอสถทลายลมปราณ แม้คุณภาพโอสถชนิดนี้จะเหนือกว่ายาทลายแก่นแท้แห่งปราณ แต่วัตถุดิบที่ใช้ล้วนแต่เป็นสมุนไพรระดับหนึ่งทั้งสิ้นที่สามารถหาซื้อได้ทั่วๆไป แน่นอนว่าในหอโอสถแห่งนี้ก็มีสมุนไพรเหล่านี้แน่นอน เมื่อผู้คุมหอกวาดตามองไปที่ใบรายชื่อสมุนไพรของเย่หยวน ทว่าจู่ๆสีหน้าเขาก็ดูหม่นหมองในทันที เมื่อเย่หยวนสังเกตเห็นจึงได้ทักถามไปว่า มีอะไรผิดพลาดอย่างนั้นหรือ นายน้อยเย่สมุนไพรที่ระบุไว้ในใบรายชื่อเหล่านี้ ข้าสามารถเตรียมให้ท่านได้หมด เว้นแต่หญ้าหกแฉก ผู้คุมหอได้เผยสีหน้าลำบากใจออกมา เมื่อเย่หยวนได้ยินดังนั้นเขาก็ประหลาดใจอย่างมาก ตามที่ข้ารู้หญ้าหกแฉกนั้นมีน้อยมากก็จริงแต่มันก็เป็นสมุนไพรที่สามารถหาได้ทั่วไป เป็นไปได้หรือที่หอโอสถแห่งนี้จะไม่มีให้ข้า ข้าขอเพียง3ส่วนเอง เมื่อผู้คุมได้ยินที่เย่หยวนผู้เขาก็หัวเราะออกมาเล็กน้อยพร้อมตอบกลับว่า นายน้อยเย่หอโอสถของเราย่อมเตรียมพร้อมเสมอ และหญ้าหกแฉกนั้นพวกเราก็มีอยู่พอดี3ส่วน แต่ทั้ง3ส่วนนั้นก็ได้ถูกจองไปแล้วโดยใครบางคน พร้อมกับวางเงินจองไว้เสร็จสรรพตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อมาถึงจุดนี้ในใจของผู้คุมหอโอสถก็กล้ากล้ากลัวกลัวหลังพูดเสร็จ เขากลัวว่าเมื่อนายน้อยได้ยินดังนั้นแล้วเขาจะโกรธขึ้นมา ถ้าเกิดนายน้อยเย่ไม่พอใจขึ้นมาแล้วก็ ทั้งวันเขาอาจไม่ได้ทำงานอย่างสงบสุขเป็นแน่อย่างในอดีต แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน มันทำให้พวกเขารู้ว่านายน้อยเย่ของพวกเขาได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คงมีเพียงสวรรค์เท่านั้นที่ทรงทราบ เมื่อนายน้อยเย่ได้ยินดังนั้นเขาจะโกรธหรือไม่ เมื่อได้เห็นสีหน้าของนายน้อยที่ดูไม่กระวนกระวายใจเท่าใด ผู้คุมหอโอสถพลันรู้สึกโล่งใจขึ้นทันตา เขาไม่คิดเลยว่าภายในเวลาวันเดียว คนคนหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ขนาดนี้ ทราบไหมว่าใครกันที่จองสมุนไพรเหล่านี้ ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ดูรุ่นราวคราวเดียวกับท่าน นอกจากนี้เขายังต้องการสมุนไพรชนิดนี้โดยด่วนอีกด้วย ผู้คุมหอโอสถรีบตอบกลับในทันที เย่หยวนได้ถามต่อทันทีว่า เขาได้บอกหรือไม่ว่าเขาเอาสมุนไพรเหล่านี้ไปหลอมโอสถชนิดใด ข้าต้องการคุยกับเขา เมื่อผู้คุมได้ยินดังนั้นเขาก็ตระหนักได้ทันทีว่าเย่หยวนต้องการจะบังคับให้ผู้จองคนนั้นยกเลิกให้ได้ หากเกิดเรื่องเช่นนี้อาจส่งผลเสียงอย่างมากต่อชื่อเสียงหอโอสถ เย่หยวนเห็นสีหน้าที่ไม่สบายใจของผู้คุม เขาจึงรีบกล่าวต่อว่า สบายใจได้ข้าไม่ทำเรื่องเสียชื่อเสียงแน่นอน ในตอนนี้ผู้คุมไม่สามารถบอกได้ว่านายน้อยเย่ตรงหน้าเขามันใช่นายน้อยคนเดิมอย่างที่ผ่านมาหรือไม่ แต่เมื่อเห็นว่านายน้อยเย่ไม่มีเจตนาที่จะมาทำลายชื่อเสียง และดูเหมือนว่าเขาต้องการเพียงส่วนลำต้นของหญ้าหกแฉกเพียง3ส่วนเท่านั้น ชายหนุ่มท่านนั้นได้กล่าวว่าเขาจะมาเอามันในรุ่งเช้า ในตอนนี้เขาคงกำลังเร่งฝีเท้ามาที่นี่อยู่ก็เป็นได้ ผู้คุมหอได้บอกความจริงไป ผู้คุมได้แต่ถอนหายใจและได้แต่ภาวนาว่าอย่างให้เกิดปัญหาใดๆขึ้นเลย ไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อใจนายน้อยเย่ แต่ที่ผ่านมานายน้อยเย่ต่างทิ้งความประทับใจและความระทึกมากมายให้พวกเขาต้องมาสะสางตลอด หลังจากที่เย่หยวนได้นั่งจิบชาไปสักพัก จู่ๆก็ได้ยินเสียงประตูหอโอสถเปิดในทันที เถ้าแก่ข้ามารับหญ้าหกแฉกที่จองไว้เมื่อวาน ผู้คุมหอได้แสดงสีหน้าที่ลำบากใจขึ้นมาอีกครั้ง ชายหนุ่มคนนี้น่าจะมีอายุราว 15-16 ปี เมื่อได้เห็นสีหน้าการแสดงออกของผู้คุมหอ เขาก็โกรธอย่างมาก เถ้าแก่เมื่อวานเราตกลงกันแล้วมิใช่หรือ แถมท่านก็รับเงินมัดจำไปแล้วด้วย แล้วไฉนท่านถึงกลับคำแบบนี้ โดยปกติทางเราจะไม่กลับคำพูดอย่างแน่นอนหากลูกค้าได้วางเงินมัดจำไว้แล้ว ข้าเพียงอยากทราบว่าเหตุใดท่านถึงต้องการที่จะซื้อหญ้าหกแฉกเพียงเท่านั้นเอง คนที่พูดแทรกขึ้นคือเย่หยวน เมื่อชายหนุ่มได้ยินเขาก็ได้หันศีรษะมองไปโดยรอบเพื่อหาต้นเสียง ยามนี้ปรากฏเป็นชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันในชุดผ้าไหม เมื่อเจอต้นเสียงเขาจึงตอบกลับอย่างหวนๆว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้า ผู้คุมตกใจอย่างมากเมื่อได้ยินการตอบกลับของชายหนุ่ม เจ้าหนุ่มคนนี้ยังอยากมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ขณะที่ผู้คุมกำลังจะพูดขึ้น แต่จู่ๆก็หยุดลงโดยสายตาของนายน้อยเย่ที่หันมาห้ามเอาไว้ เย่หยวนพูดกลับว่า แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องที่ข้าควรยุ่งแต่ข้าแค่สงสัยเฉยๆว่าเหตุใดเจ้าถึงซื้อสมุนไพรเหล่านี้แทนที่จะซื้อตัวโอสถสำเร็จรูปไปเลยน่าจะง่ายกว่า โอสถระดับหนึ่งมีเพียงไม่กี่ชนิดที่มีหญ้าหกแฉกเป็นส่วนประกอบ และหากให้ข้าเดา มันมีความเป็นไปได้อยู่เพียง3ทางเลือก ทางเลือกที่1คือ เจ้าต้องการหญ้าหกแฉกก็เพื่อจะไปหลอมโอสถจิตเทวะ ซึ่งเป็นโอสถที่มีผลต่อการบ่มเพาะพลัง เพื่อก้าวขึ้นสู่อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณต่อไป แต่ดูแล้วเจ้าน่าจะอยู่เพียงอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับ4เท่านั้น จึงมิน่าใช่ทางเลือกแรกที่กล่าวไป ส่วน ทางเลือกที่2ก็คือเจ้าจะนำหญ้าหกแฉกไปหลอมโอสถบำรุงหัวใจ เพื่อนำไปบำรุงและเสริมสร้างความแข็งแรงของหัวใจ โอสถชนิดนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ติดอยู่ในปัญหาคอขวดไม่สามารถพัฒนาไปต่อได้ แต่เมื่อสังเกตดูแล้ว เจ้าไม่น่าจะมีปัญหาคอขวดแต่อย่างใด แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้อีกหนึ่ง นั่นคือทางเลือกที่3โอสถฟื้นคืนร่างกายโอสถประเภทนี้จัดอยู่ในโอสถรักษาระดับหนึ่ง ท่านคงกำลังร้อนใจในการรีบมาเอาสมุนไพรตัวนี้เพื่อไปหลอมกลั่น หวังจะนำไปรักษาคนสำคัญบางคนอยู่ใช่หรือไม่ เมื่อชายหนุ่มได้ยินสิ่งที่เย่หยวนวิเคราะห์ไปทั้งหมด เขาก็ตกตะลึงอย่างมาก เขาตะลึงอย่างมากที่ว่าเหตุใดเขาถึงมีความรู้ความเข้าใจด้านโอสถลึกซึ้งขนาดนี้กัน และเขายิ่งตะลึงหนักยิ่งขึ้นเมื่อสิ่งที่เขาวิเคราะห์ไปนั้นถูกต้องทั้งหมด การวิเคราะห์ของเย่หยวนนั้นราวกับว่าเขาสามารถรู้สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าของชายหนุ่มผู้นี้ดั่งเล่าให้ฟัง และสิ่งที่เย่หยวนกล่าวมาล้วนเป็นความจริงทั้งสิ้น